สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพับเหรียญโปรยทานกันค่ะ ก็เริ่มเลยนะคะ เราก็จะใช้ริบบิ้นเบอร์สองด้วยกันทั้งหมดสี่เส้น ความยาวเส้นละ เก้าสิบ เซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งริบบิ้นนะคะ ทั้งสี่เส้นเลยแบบนี้ จากนั้นก็จะมาเริ่มทำฐานสี่ค่ะ จับริบบิ้นเส้นแรกมานะคะ แล้วก็เอาเส้นที่สองคล้องเส้นที่หนึ่งแบบนี้ ต่อด้วยเส้นที่สามนะคะ ก็เอาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นที่สี่นะคะ จับตรงรอยพับแล้วก็เอาสอดเข้าไปในช่องที่หนึ่งจากทางด้านซ้ายมือจากนั้นกางช่องที่สี่ออกจับเอาเส้นที่สามนะคะ ลอดผ่านช่องของมันออกมาค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ เราก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อมาเราก็ จะมาทำให้เป็นฐานแปดค่ะ เอาเส้นที่ชี้เข้าหาเรานะคะ เอาเส้นด้านบนสุดค่ะ จับเฉียงไปด้านหน้าทางขวามือนะคะ แบบนี้ แล้วก็เส้นบนของทางด้านขวามือ จับเฉียงไปด้านหน้าทางด้านซ้ายนะคะ จับเฉียงไปทางซ้ายเนี่ยค่ะ แล้วก็เส้นที่ชี้ไปข้างหน้าเรานะคะ เส้นบนสุด จับเฉียงมาทางด้านซ้ายล่างค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เส้น ที่ชี้ไปทางด้านซ้ายนะคะ จับเฉียงมาทางขวาล่างแบบนี้ค่ะ แต่ว่าปลายริบบิ้นนะคะ เราต้องเอาสอดเข้าไปที่ช่องตรงนี้ก่อนนะคะ ก็เอา สอดเข้าไปค่ะ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะพับโคนริบบิ้นตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นรอยพับค่ะ เราก็จะได้ฐานแปดแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ให้เราจับเส้นไหนก็ได้ค่ะ ที่ ชี้เข้าหาตัวเราเนี่ยนะคะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้นแบบนี้ ต่อมาวนมาทางด้านขวามือนะคะ เอาเส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่งค่ะ แบบนี้ ต่อด้วยเส้นที่สามทับสอง และเส้นที่สี่นะคะ เอามาทับเส้นที่สาม ด้านบนมือจับจะมีสี่เส้น แล้วก็ข้างล่างนะคะ ตรงฐานก็จะมีสี่เส้นค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเอาเส้นล่างสุดมือจับเนี่ยค่ะ เอาวางพาดลงมานะคะ ระหว่างเส้นล่างฐานกับเส้นด้านบนมือจับแบบนี้ค่ะ ต่อมาเอาเส้นล่างฐานนะคะ ขึ้นมาทับ ด้านบนสุดค่ะ จากนั้นเราก็ปล่อยเส้นล่างสุดมือจับนะคะ วางพาดลงไปเหมือนเมื่อกี้เลยค่ะ แบบนี้ แล้วก็เอาเส้น ล่างฐานนะคะ ขึ้นมาทับ ด้านบนสุด ก็ทำวนไปจนกว่าเส้นข้างล่างตรงฐานมันจะหมดนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ก็ตรงฐานก็ไม่เหลือแล้วนะคะ ก็จะเหลือแค่เส้นที่มือจับด้านบนค่ะ สี่เส้น เอาเส้นล่างสุดเหมือนเดิมค่ะ เอาวางพาดลงไปตรงช่องนี้เลยนะคะ แต่ละช่องมันจะต้องมีเส้นริบบิ้นนะคะ ลอดผ่านช่องของมันออกมาค่ะ ต่อมาตรงนี้ยังไม่มีนะคะ เราก็เอาเส้นริบบิ้นนะคะ เส้นล่างสุดค่ะ เอาจับนะคะ ลอดเข้าไปที่ช่องนี้ แล้วก็ ให้ปลายริบบิ้นนะคะ มันโผล่ออกมาช่องนี้เลยนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมาช่องนี้ยังไม่มีเส้นริบบิ้นลอดผ่านช่องของมันออกมา เราก็เอาเส้นล่างสุดนะคะ เราจะเอาสอดเข้าไปที่ใต้ช่องนี้ค่ะ แล้วก็ เอาปลายริบบิ้นนะคะ ให้มันออกช่องถัดมานะคะ เมื่อกี้ เราเอา ริบบิ้นลอดออกผ่านช่องนี้ใช่ไหม เส้นต่อมาเราก็จะให้มันลอด ออกช่องนี้ค่ะ แต่ว่าตอนที่เราจับเส้นริบบิ้นสอดเข้านะคะ เราจะต้องเอาสอดเข้าช่องเดียวกับเพื่อนมันก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือช่องนี้ แล้วก็เส้นสุดท้ายนะคะ เอาตาม เส้นเมื่อกี้ไปเลยนะคะ ก็คือสอดเข้าไปที่ช่องนี้ค่ะ แล้วก็เอาปลายริบบิ้นนะคะ ให้มันเลยไปออกช่องนี้ค่ะ ช่องถัดจากเพื่อนมันเมื่อกี้เนี่ยนะคะ ก็คือช่องนี้ ก็จะเป็นแบบนี้ทีนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ ให้เราพลิกมาด้านนี้ค่ะ ก็จับเส้นไหนก็ได้นะคะ ที่เราถนัดมือค่ะ จับขึ้นมาหนึ่งเส้น นับไปทางด้านซ้ายมือ หนึ่ง สอง สาม เอาเส้นที่เราจับพาดลงไปด้านหน้ามันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นต่อมานะคะ เส้นนี้เราจะวนไปทางด้านซ้ายมือค่ะ แล้วก็จับมันขึ้นมาแล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม เส้นนี้เราก็เอาเส้นที่เราจับพาดลงไปนะคะ ก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ามันจะเหลือสามเส้นสุดท้ายนะคะ ทีนี้พอเหลือสามเส้นสุดท้ายแล้ว เราก็จับเส้นนี้ขึ้นมาค่ะ เอาริบบิ้นค่ะ สอดเข้าไปใต้เส้นนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้ เส้นต่อมาค่ะ เอาริบบิ้นสอดเข้าไปที่ช่องนี้เหมือนกัน แต่เฉียงนะคะ ให้ปลายริบบิ้นมันออกที่ช่องนี้ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะ เอาสอดตามเพื่อนไปเลยค่ะ แล้วก็เฉียงมากหน่อยค่ะ ให้ออกช่องถัดมานะคะ ก็คือช่องนี้ ก็จะได้แบบนี้ จากนั้นพลิกกลับมาด้านนี้นะคะ เราก็จะสอดเก็บปลายริบบิ้นค่ะ เอาเส้นไหนก่อนก็ได้ สอดตามลายเส้นที่อยู่ข้างหน้ามันเลยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าสังเกตนะคะ มันก็จะมาออกหน้าช่องที่สาม นับไปทางด้านขวามือค่ะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหม มันก็จะมาออกที่หน้าเส้นที่สาม เราก็สอนให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ก็ดึงให้กระชับค่ะ จากนั้นนะคะ พลิกมาด้านนี้ค่ะ เราจะมาเริ่มทำกลีบดอกนะคะ จับเส้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ จับดึงไปข้างหน้า เสร็จแล้วก็พับไปทางด้านขวามือแบบนี้ แล้วก็พับริบบิ้นนะคะ เข้าหาตัวเราอีกทีนึงค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นปลายริบบิ้นเราก็จะเอาสอดเข้าช่องที่อยู่ทางด้านขวามือนะคะ ถัดจากเส้นที่เราจับนั่นเองค่ะ ก็คือช่องนี้ เราก็เอาสอดเข้าไปค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะทะลุออกด้านข้างมันเลยนะคะ ตรงขวามือเนี่ยนะคะ จากนั้นเส้นต่อมาค่ะ เราจะวนมาทางด้านซ้ายค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ดึงไปข้างหน้าค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็พับมาทางด้านขวามือนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็พับริบบิ้นเข้าหาตัวเรา แบบนี้ค่ะ ก็เอาสอดช่องถัดมาเลยนะคะ ทางด้านซ้ายมือนะ ปลายริบบิ้นก็ทะลุออกด้านข้างเส้นของมันค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ เราก็จะทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนเวลาที่เราเอาปลายริบบิ้นสอดนะคะ มันก็จะเป็นช่องตรงนี้ค่ะ เห็นไหม มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ทำให้ครบทุกเส้นเลยค่ะ ช่องด้านในมันก็จะดูยากนิดนึงนะคะ เส้นหลังๆมาค่ะ มันจะเริ่มดูยากนะ ปลายริบบิ้นจะต้องมาออกด้านข้างเส้นที่เราทำกลีบดอกเสมอนะคะ ก็เรียบร้อยนะคะ เราก็สอดครบทุกเส้นแล้วทีนี้เราก็ค่อยๆไล่ดึงทีละเส้นค่ะ ค่อยๆดึงให้มันกระชับเข้านะคะ เวลาเราดึงนะคะ แต่ละเส้นเนี่ยมันก็จะแบบกลีบดอกมันจะเรียงกันไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเราอยากให้มันตูมมากนะคะ เราก็ดึงให้มันกระชับเข้าค่ะ แต่ว่าถ้าไม่อยากได้แบบ ดอก ที่มันตูมมากนะคะ อยากให้มันแบบเป็นดอกกุหลาบแย้มออกมาอีกหน่อย เราก็ ไม่ต้องดึงให้มันแน่นมากค่ะ จะดึงวนซ้ายวนขวาก็ได้หมดเลยนะคะ ตอนนี้ คือเราก็จัดกลีบดอกให้มันสวยๆค่ะ อันนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะพลิกกลับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็สอดเก็บปลายริบบิ้นตามลายเส้นเลยค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ จากนั้นก็ ตัดริบบิ้นที่ยาวเกินมาออกเลยค่ะ แล้วก็เหรียญนะคะ เราก็เอาใส่เข้าไปทีหลังได้เลยค่ะ ก็ยัดเข้าไปเลยนะคะแบบนี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหรียญโปรยทานกุหลาบแลกแย้มค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ